สวัสดีค่ะ สวัสดียามค่ำคืนของวันจันทร์ที่ 21 กันยายนนะคะ ลุงมนมาขึ้นสินค้าเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้ช้างส้มคันงามคูโบต้า L4508 นะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าใหม่นะคะ ผานไถใหม่แล้วก็ตัวโรตารี่ใหม่จากนาซาค่ะ เตรียมจะส่งให้คุณลูกค้าที่อำเภอสิชลนะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ คันนี้จองจบกลางอากาศด้วยนะคะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณอาพันศักดิ์และครอบครัวมากๆค่ะ โอนมาจำเมื่อช่วงเย็นของวันนี้นะคะ และค่ำคืนนี้ลุงมนมาขึ้นสินค้าเรียบร้อยค่ะ เตรียมจะส่งกันนะคะ ตัวนี้นะช้างส้มคันงามนะคะ ปลายทางนะคะที่สิชลนะคะ ตัวนี้ลงใต้1,000 กว่ากิโลจากร้านนะคะ ใกล้ๆเรามีบริการส่งทั่วไทยนะ ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าปักใต้มากๆค่ะ คุณลูกค้าท่านใดมองหารถแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอยู่ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการส่งทั่วประเทศนะคะ ขอบพระคุณค่ะ